นมวางไว้ก่อน นมวางไว้ก่อน ล้างชาม ทานข้าวไม่เยอะนะคะ อย่า ไฟต้องแรงนะคะต้องร้อน โอเค โอเค เดี๋ยวจะลองกระดกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ดูฝีมือนะคะ นี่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 หูมันไม่ค่อยดีค่ะ กระดกให้ดู ดูวิธีการกระดกนะคะ เมื่อก่อนกระดกแล้วมันไม่หก เดี๋ยวนี้หก ใครน่าจะปั่นอร่อยกว่าเราคนเป็นไม่มีแล้ว ในสามโลกนี่มีเราอยู่คนเดียว ปั่นอร่อยสุด กาแฟต้องทานนะคะ แน่แน่แน่คน น้ำนี่ไหลไม่หยุดไม่ยอมหยุดเลยนะ มะเขือเทศเยอะมันจะทำให้แฉะแต่ว่าเราก็ชอบจริงๆไม่ต้องใส่เยอะมะเขือเทศที่ใส่เยอะมันจะเป็นน้ำไม่น้ำนี่ไหลไม่หยุด น้ำไหลไม่หยุด หยุดน้ำมันหน่อยนะหยุดน้ำมันหน่อยนะ นี่ค่ะ แค่นี้พอโอ๊ยตายแมลงวันเข้ามาได้ไงเนี่ยฉันเกลียดมากเลยอะ ไปนะ โอ้ เข้ามาในบ้านฉันไม่ต้อนรับ ต้มน้ำหน่อย หันเลยนะคะหันเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้มไก่ ก็จะทานข้าวกันเลยนะคะง่ายๆค่ะ ข้าวกับ เมื่อวานนี้ทำแล้วปิดกล้องปิดลบทิ้งนะคะเพราะอะไรรู้ไหมมันโป๊ค่ะนั่งอะขาเนี่ย เห็นขาค่ะ เดี๋ยวลบทิ้งไปเลยทั้งคลิปเลยค่ะ